สวัสดีครับ วันนี้เจอกับอาจารย์ออสอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ออสมากับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทดรออสกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับนะฮะลูทีนซีแซนทีนนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ในกล่องนี้ 30 ซองคุ้มมากๆเลยนะครับ ทาน 3 เวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับ ฉีกเทใส่ในแก้วแล้วเทน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับ ครึ่งแก้วคนให้เข้ากัน แล้วก็รับประทานอร่อยนะครับ กลิ่นส้มนะครับ มีสารสกัดที่สำคัญในนี้ก็คือตัววิตามินซีนะครับ แล้วก็ผงลูทีนนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการบำรุงสายตานะครับ ประโยชน์ของลูทีนก็คือหลักๆเลยในเรื่องของการบำรุงสายตานะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สะสมอยู่ในจอประสาทตานะครับ ช่วยกรองแสงสีฟ้า blue light นะครับ ลดความเสี่ยงการเกิดจอประสาทตาเสื่อม งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการรับประทานลูทีนร่วมกับซีแซนทีนนะครับซึ่งอยู่ในนี้แล้วเนี่ยสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการสูญเสียการมองเห็นในวัยชราได้ บำรุงผิวพรรณช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการถูกทำลายของผิวจากรังสี UV ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดและอันสุดท้ายเสริมสมองและการทำงานด้านความจำแนะนำตัวนี้ราคาพิเศษไม่แพง